ช่วงสักอาทิตย์ที่แล้วอะจะลงคลิปเราจะลงคลิปงานของเราอะไรเงี้ยค่ะเอ๊ะทำไมมันลงไม่ได้หรือว่าภาพในโทรศัพท์เราเต็มหรือเปล่าเอ๊ะหรือยังไงมันลงแล้วมันก็บอกว่าเฟลต้องแบบลงใหม่เราก็เลยแบบทำยังไงก็แก้แบบง่ายๆด้วยตัวเองคือลองไปดูซิว่าใน direct message อะมันมีข้อความเยอะหรือเปล่ามันเลยทำให้เต็มแล้วลงไม่ได้คิดง่ายๆแบบนั้นเสร็จปั๊บพอไล่ๆเอ๊ะเจอข้อความนี้ เราก็เปิดเข้าไปดูตกกระจายว่าเอ้านี่คืออะไรติดต่อมาสวัสดีครับผมชื่อเดช สวัสดีคุณร่มเกล้าแล้วคือมีชื่อเราระบุเลยนะสวัสดีครับคุณร่มเกล้าผมชื่อเดชผมอยากจะเรียนขอซื้อคือสุภาพมากแต่เนื้อหาใจความคือ18บวกมากขอซื้อชุดชั้นใน กางเกงในแล้วก็ ขนเส้นขนอวัยวะเพศนี่คือสิ่งที่เขาเขียนมา แล้วให้ราคาคือชุดชั้นในตัวชั้นในเนี่ยให้ 70,000 ตัวกางเกงในให้หลักแสนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วตัวเส้นขนที่อยากได้คือจะให้เส้นละ 10,000 บาทแล้วระบุมาด้วยว่า12 เส้น เมื่อ4 ปีก่อนย้อนไปมีคนติดต่อมาขอเลี้ยงดู ส่งมาเลยผมชื่อนี้นะแล้วก็ติดต่อคุณร่มเกล้าผมอยากจะขอเลี้ยงดูผมชอบคุณอะไรเงี้ยแล้วก็เขียนมาเลยว่าถ้าจะเลี้ยงดูเนี่ยมันจะมีกฎเกณฑ์เลยนะว่าจะเจอกันกี่วันกี่วันผมขอเจอคุณเท่านี้แต่ก่อนที่คุณจะตกลงเนี่ยผมจะขอให้คุณไปตรวจสุขภาพนู่นนั่นนี่ก่อนที่เราจะแบบได้เลี้ยงดูคุณอะไรเงี้ยให้เงินเดือนละ 300,000 400,000 ต่อเดือนอะไรเงี้ยค่ะตอนนั้นเราก็ไม่ตอบโต้เหมือนกันแต่ว่าอันนั้นที่ส่งมาเป็น Facebook เวลาเรากดอ่านปุ๊บมันจะเห็นว่าเราดูแล้วถูกไหมคะปรากฏว่าพอเราไม่ตอบโต้ส่งมาอีก คุณตกลงจะยังไงตอบโต้ตอบกลับมาด้วยนะอย่างงู้นอย่างนี้เราก็ไม่ตอบเราอ่านอย่างเดียวในใจก็โมโหอ่ะคือแวบแรกที่เห็นหนึ่งเลยมันดูถูกเราอ่ะ คือเลี้ยงดูคืออะไร คือด้วยเรารู้สึกว่าด้วยตัวเราเราเป็นผู้หญิงที่ทำงานนะคะแล้วก็ มีรายได้ซึ่ง ไม่น่าจะมาติดต่อขอเลี้ยงดูนึกออกไหมคะก็โมโหในวีคในแว็บแรกเลยค่ะหลังจากนั้นก็ไม่น่าใช่แล้วโรคจิตแน่ๆหลังจากนั้นพอเราไม่ตอบกลับไปเขาก็ส่งข้อความมาแบล็กเมลเราว่าถ้าคุณไม่ตกลงคุณไม่ตอบอะไรกลับมาคุณนิ่งแบบนี้เราจะเอาคลิปของคุณนะไปเผยแพร่นะเป็นคลิปที่คุณไปเข้าห้องน้ำตามห้างสรรพสินค้าหรือตามที่สาธารณะผมมีนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ตอบ ตอนนั้นมันสับสนไปหมดเลยอะสภาพจิตใจตอนนั้นคือตอนแรกรู้สึกโมโหเฮ้ยดูถูกเรา
อืม อืม
ต่อมารู้สึกถูกคุกคามและไม่ปลอดภัยเอ๊ะหรือว่าต้องการจะ ชอบเราจริงๆเลี้ยงดูจริงๆมีจริงๆหรือเปล่าคนนี้พอจะทำงานก็กังวลไม่กล้าที่จะมาคนเดียวต้องให้พี่ชายมาส่งที่ทำงานต้องมารอกลับซึ่งแบบมันเดือดร้อนคนอื่นด้วยช่วงนั้นคือชีวิตไม่อยากไปไหนเลยโดยเฉพาะไปลำพัง
อืม อืม อืม
แม้แต่ขับรถคนเดียวก็ไม่กล้า
กล้าเข้าห้องน้ำสาธารณะไหมครับตอนนั้น
ไม่เข้าเลย
ไม่เข้าเลย
ไม่เข้าเลยปกติก็ไม่ค่อยเข้าอยู่แล้วก็ไม่เข้าเลยเพราะไม่ไปไหนอยู่แล้วด้วยนะคะยิ่งเจอแบบนี้ก็ยิ่งไม่อยากเข้าเลยเราเป็นผู้หญิงเนาะเราก็กลัวเหมือนกัน
อ๋อ ครับ
ถ้ามันเริ่มคุกคามคนอื่นเนี่ยมันจะเริ่มมีปัญหา
อืม
ครับอยู่ๆไปส่งข้อความไปอะไรที่เกี่ยวกับทางเพศซึ่งอีกฝั่งหนึ่งเขาไม่ได้ มีความชื่นชอบชื่นชมเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็อาจจะทำให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญใจก็ถือว่าอาจจะเป็นปัญหาทางเพศไม่โอเค
อืมแล้วเราควรแก้ยังไงดีครับคุณหมอ
นะครับ ก็คงต้องแบ่งเป็นสองส่วนนะครับกลุ่มแรกเนี่ยเขารู้ตัวว่าเขาเกิดปัญหาละเขาก็มาหาหมอนะครับบางคนเนี่ยมาด้วยเรื่องแบบความเครียดยังรุนแรงแล้วเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองแบบไม่ดีทำไม่ดีหรือตัวเองทำไม่ถูกหรือรู้สึกว่าคิดไม่ถูกก็มาหาหมอกลุ่มนี้เราก็มีการ
อืม ครับ
ใจมีการทำจิตบำบัดนะครับในกรณีความเครียดมากๆมันกังวลมากๆซึมเศร้าเนี่ยเราก็ให้ยา
ครับ
แต่ก็จะมีบางกลุ่มเขาแบบถูกบังคับมาบางทีตำรวจส่งมาหรือว่าญาติพี่น้องเห็นภัยมาแล้วก็แบบต้องหมอแล้วเพราะว่าบางทีเขาไม่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดที่จะขโมยคนอื่นหรือเดือดร้อนหรือชาวบ้านเดือดร้อนอย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็ กลุ่มนี้เขาไม่ได้เห็นว่ามันเป็นปัญหาผมก็จะยากกว่า สิ่งแรกต้องตั้งสติก่อนนะครับเราต้องตั้งสติก่อนการที่ไปด่าทอให้ความรุนแรงกันไปกันมาเนี่ยมันอาจจะเลยเถิดกลายเป็นการบาดเจ็บหรืออะไรได้ซึ่งมันจะอันตรายครับอันนั้นตั้งสติก่อนดังนั้นเราก็ปลอดภัยไว้ก่อนถ้าเราเห็นอะไรก็ตามเราอย่าเสียเวลาไปปะทะอารมณ์อะไรกับเขาเรารีบ
อืม
ไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจดีกว่านะครับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาช่วยจัดการ
ถ้าเราโดน
ครับ
คนที่จะต้องกลัวและคนที่จะต้องอายไม่ใช่เรา
อืม
มันควรจะเป็นคนนั้น
ครับ
ที่ทำร้ายเราที่เป็นโรคจิตแบบนั้นกับเราแล้วก็สำคัญยิ่งกว่านั้นคือถ้าเราตามหาตัวเขาเจอ
อืม
เราจะได้แบบพ่อแม่เขาอะ
อืม
พาเขาไปรักษา
อา
เพราะคนดีๆคงไม่มาขอซื้อของแบบนี้นั่นหมายความว่าเขาอาจจะเสี่ยงหรืออยู่ในกลุ่มของคนที่มีปัญหาทางจิตได้
อืม